สวัสดีครับ JT ฟาร์มครับ ตอนนี้เรามาถึงฟาร์มนกแล้วนะครับ เอาพ่อพันธุ์มาส่งนะครับ นี่ฟาร์มนกของ มาดามครับผมนี่โอ้โหอย่างสวยเลยโอ้โห มองไม่เห็นเลยแดดจัดเลยครับผมเดี๋ยวจะเอานกลงกันนะครับ อยากพากกับพากรถบ่เป็นหยัง
นกใหญ่จะลงแล้วนกใหญ่ลงแล้ว นกใหญ่จะลงมาแล้วนะครับ
โตมันอยู่ตัวไหนกัน
นกใหญ่จะลงมานะครับ
อุ้ยสวยมากเลยอุ้ยขนงามแท้ต่อ ป้าดพี่สวัสดิ์ขนคืองามแท้ ไม่ ลงมาลูกลงมาลงมา ลงมาลูกลงมาลงมา
นกใหญ่มา
ลงมาแล้วลูก
บุบบับบุบบับ
ป๊าดใหญ่ดู
นกใหญ่นกใหญ่มาแล้ว
ลงมาแล้วลูกลงมาแล้วมาค้ำมาคูนให้เร็ว
เดี๋ยวลงมาเดี๋ยวลงมา
แบบไอ้ นิ่มไป
เออ การกระแทกกันเนาะ
เดี๋ยวมันลงมา
ลงมาลูกลงมาแล้วลงมาแล้ว
เดี๋ยวนกลงมาไปไม่ได้ดอกนกเตะ ไปไม่ได้นะครับ
โอ้ยมาแล้วมาแล้วมาแล้วโอ้
ลงแล้วครับลงแล้วครับโอ้ย บึ้ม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 
โดดเอียงใส่เลยเหรอ
แต่ สวยสวยมากเลยสวยสวยสวย
ไปแล้วครับ
สวยสวยสวย
ไปถู นั่นน่ะ
โยกเยก
อืม
โยกเยกโยก
สวยสวย
เยกโยกเยก นกใหญ่ไปแล้วโยกเยกโยกเยก
งามดีอยู่ ตัวขยับตัวไอรถไอออกไปก็ได้ต่อแล้วก็ปิดประตู อ๋อ ครับผม JT ฟาร์มครับผมตอนนี้เขากลับมาส่งนกกระจอกเทศไว้ครับ นี่พอแดงเข้ามาหอดแล้วครับผม ก็เจ็บข้อนะจักหน่อยอยู่ เพราะว่า บ่ค่อยยืนอันนี้เป็นไร ไม่เอาไม่เอาไม่เอา แดงแดงอย่าทำน้องนะแดงอย่าทำน้องนะ ขนาดเจ็บอยู่เด้อนะ ฮะ ตีน้อยเดียวเดี๋ยวก็หาย เออ ข้อขึ้นแดงเป็นพืชเบิดเลย มันจะเก็บข้อในจักหน่อยเพราะว่าเขาหะ มันหะมา ใช่ขนหัวจะขาวแล้วขนข้อน่ะมันจะเป็นสีขาว แต่ตอนนี้สียืดข้อบ่สุดเด้อตาแต่ว่ากับบ่มีปัญหาไอ้เคยเจอแล้วไอ้เอามาจากไอ้ ลำพูนน่ะ ตัวหนึ่งอ่ะมันหะข้อมาตลอดมาหอดไอ้ข้อเป็นถุงเลย เป็นถุงก็จังน้ำแต่ว่าเดี๋ยวมันจะเศร้าเอง
โอ้มันบ่ยืดพอ
เพราะว่ามันเก็บข้อไงนี่มันหามานี่เห็นบ่เนี่ย
ไม่ได้เลี้ยงได้ออกร่างกายนี่อีก
เออแต่ว่าใส่เวลาอยู่ประมาณบ่ถึงเดือนดอก แดง นี่ครับ บดเลยบดเลย นี่ครับคอกนกกระจอกเทศของเจ๊ต้อมนะครับของมาดามต้อมครับผมนี่ JT ฟาร์มเรามาส่งตัวผู้ไว้ให้เจ๊ต้อมนะครับผมตรงนี้ครับ นี่เจ๊ต้อมเขาก็อยู่ด้านบนนะครับผมนี่รถขนส่งของเราครับผม ตอนนี้ก็ พ่อแดงมาถึงฟาร์มอย่างปลอดภัยแล้วครับผม